ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานที่ไว้เราสองคนในการตกหลุมรัก
โดนดิแม่งมาเติมไอ้เหี้ยเว้ย
เอาเอาเราหมดอีก
หมด หมดอีกแล้วครับท่าน
เมื่อกี้มีใครเรียกยายปะได้ยินนะ
ใครเรียกยายไม่
คืออะไรวะ
กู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 ส่งกูส่งเรียกว่าวะไม่กูไม่โอเคเพื่อนกูทำไม่ได้ไอ้หัวเหลืองมันบอก
เพื่อนใจเย็นแค่แค่คำว่ายายเองเพื่อน
โอ้ยเอ็กเยอะมากนำนะนำ
กี้มันเมกูบอกว่าตายยายอ่ะ
มันด่ามันมันด่าครอบครัวพี่เลยเหรอพี่วะ
มันบอกใครเปล่าใครใคร
มันด่ายายเลยอ่ะมันด่ายาย
โอ้
พี่หลงไป
โอ้
เก็บรถ
แม่ตียายอ่ะ
เก็บรถข้าง
พี่บัง
เฮ้ยกูโดนกูโดนกูโดน
พี่พี่แบดโมเมนต์ว่ะไม่ได้พี่ต้อง
ไอ้เหี้ยมันเล่นยายพี่เลยเหรอวะ
เฮ้ยก่อนจะเล่นยายเอ็กก็เล่นกูแล้วนะ
ไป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 ปล่อยมันเลยเหรอปล่อยมึงไม่ช่วย
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยกูเก่งปล่อยเลย
เดี๋ยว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 
เพื่อนรอเพื่อนมารอเพื่อนมา หนังก๊อกนะ
เอ้าไอ้เหี้ยกูแคสเข้ามาอยู่สุสาน
เดี๋ยวช่วงนี้
เอ้ยไปไหนกันหมดอ่ะ
เกิดแล้วมามานี่เลย
เอาแพ้เหรอ
มีมียูมียูมาด้วยนะมียูมาด้วยนะมารวมมาดิไงเอา
โอ้ยอะไร หรืออะไรอ่ะ
ไอ้ตู้โดนยูไอ้ตู้โดนยู
ยูอะไรอ่ะ ยูอะไร
ตู้เราไอ้ตู้เราอยู่ไอ้ตู้เราอยู่
เข้าแล้วต้องเข้าแล้ว
ต้องมาช่วยยูต้องมาช่วยตู้ต้องมาช่วยตู้เอายูเอายู
โอ้ตัวมันหายไปไหนวะไอ้เหี้ยเอามันดิ ตัวมันหายไอ้เหี้ยพ่อมึงอะออกค่าเออจนได้ เดี๋ยวดูนะดูนะนะ ปาก ปาก พี่จะไปเรือนะผมนะพี่จะไปเรือนะ โอ้โหโอ้ตู้แบกมาแจกอะไรขนาดนั้นตู้ โอ้โหโหหัวยังแข็งหัวยังแข็ง โอ้ ไอ้เหี้ยแม่งไม่เข้าแล้วก็ไม่เข้าไปเร็วไป มันโดนแทรกครับคุณดูจะไปดักไอ้เหี้ยนั่นแต่ไอ้เหี้ยนั่นไม่มันมันไม่ปั๊มยาครับมันหลอก มันหลอกมันหลอก โดนแล้ว โดนแล้ว ใครวะโดนละ บุยโดนสิง โอ้โห สงสัยมันโมโหมั้งไปเอาไอ้ดอกมันไอ้สัตว์มันเอาเราเลย พี่เฉินมาไหมเนี่ยวันนี้มาไหมเนี่ยหรือว่าไม่มาเนี่ยพี่เฉินวันนี้มาปะ โอ้โหแม่งมาจากไหนวะไอ้เชี่ยโคตรเยอะอะ
เปิดกลางวงเอ็กวะน่ะมึงปล่อยเขาต้องเสร็จไปเลยก็ได้
ไอ้จ้าบไปไง ไปนวดเหรอ แม่ผมปรับผมนวดเหรอพี่ ไอ้เหี้ยจ้าบไงไปเปิดกลางวงเอ็กอะโคตรเดือดจัด
ตู้ตู้ไปด้วยตู้
จ้าบใช่ป่าวะจ้าบ
พี่เฉินเขาไปลงอ่างอะพี่พี่พี่หลงวันเนี้ย
หลุมล่างมาหลุมล่าง
เขาไปลงอ่างอะวันนี้เขาบอกเขาไปนวดอะ
ใคร
เดือดจัดพี่แบงค์อะ
เอาดิ
ในวอลเรา
เขาไปลงอ่าง
ไม่มีใครเล่นลูกจริงๆหรอวะไอ้เหี้ย
เหี้ยลูกสองเลย
ลูกสอง ผมอยากกินเป๊ปซี่ขนาดไหนรู้รู้ป่ะคนดูผมถึงต้องไปซื้อน้ำแข็งอ่ะแล้วก็น้ำเปล่ามาเติมอ่ะเพื่อให้มันเหมือนเป๊ปซี่ได้มากที่สุดอ่ะ เพื่อหลอกตัวเองอ่ะเชีย เดือดว่ะ
มามามาข้ามเรือล่างเอ็กมานะโหล ไปก่อนได้ป่ะรวมก่อนได้ป่ะเดี๋ยวมึงโดนเข้าหลังอีกนั่นไงนั่นไง มึงขึ้นไปช่วยเพื่อนดิ
ไอ้อะพี่ตู้ไงพี่ตู้อะ
พี่ตู้มันเอากูเดี๋ย โหสิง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 กลางวงใหญ่อ่ะคุณดู
ข้างในข้างในถังขยะอีกคนนึง ไม่ปิดนะ
เล่นสิงกลางวงใหญ่
มาอย่างงี้มึงไม่แปลกหรอกที่จะสู้มันไม่ได้ไอ้เหี้ย ทางแก๊งไอ้เหี้ยเรามาครึ่งแก๊งยังไม่ถึงเลย
บูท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 
พี่บังมา อุ้ย บังแท
มันบูทมันบูทเหรอมันบูท
แต่ถึงเราโดนเราก็ยังเฮอยู่
พี่บังแม่งเดือดว่ะนับวันยิ่งเดือด
เราเน้นเน้นโกโปะ
เฮ้ยแป๊บนึงนะใครอยากใครมีรถแต่งไม่เต็มไหมมาเอามามาเงินของกูได้นะ
ที่ว่าต้องใส่โชคป่ะ
ใส่พี่หลงต้องใส่
ต้องใส่ต้องใส่ที่ตัด
ถ้าไม่ใส่แม่งแม่งเด้งจัดเลยว่ะเวลาลง
ใช่เหรอต้องใส่ด้วยเหรอไม่เห็นรู้เลย
พี่ตู้มีแปดบางสามอย่างอ่ะ
เอาเอาคนที่จกกระโปรง
ไอ้โจ๊กไอ้โจ๊กไอ้โจ๊กไม่ใส่ไม่ใส่โชค
แก๊งอ่ะจะเอามามามาเบิกกูได้นะ
แปดแปดต้องใส่ไหมเนี่ย
เอาแต่ไม่ต้องใส่
ขอชมฟอร์มได้ได้ครับพี่เฉินเดี๋ยวผมจะผม
ไม่ไม่ไหวเพื่อนไม่ไหวเพื่อนเขาเด้ง
ผมบอกเลย ขอใส่ขอใส่โคนรับแป๊บขอใส่โคนรับแป๊บขอใส่โคนวางแข่งแป๊บ
ผมไม่ใส่โชว์ผมแหกโค้งบ่อยจัดอะพี่หลง เหี้ย
ครับ วันที่ขับแม็กก็แหกปล่อยมัน
ไอ้ผมอุ้มไม่ใช่ละแม่งแม่งเหลือไม่ถึงนาทีอ่ะ
มันไปเกาะใช่ไหมมันมัน
เออ เออมันแหกเว้ยเมื่อวานผมแหก
อะไรไม่รู้ว่าเมื่อวานกูอุ้มรถแมวอ่ะตำรวจฮอไม่เอากลัวเพราะกลัวกูจัดแค่นั้นแหละ
ตีกูกินดาบ
ใช่ไหมครับพี่หลงพี่หลงรู้นะ
บอกแล้วว่าตู้อุ้มได้เว้ย
ผมว่าแล้วพี่หลงต้องมองเห็นอะไรใน
จำไม่ได้เหรอตอนที่พี่ไปเล่นสตอรี่คาร์มินอนตู้ยังให้พี่อุ้มรถแมวเลย
อุ้ยเกิดซ้ำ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 เกิดซ้
ไม่ลูกเดินปะ
ำเดี๋ยวรอดูฟอร์มรอรอดูฟอร์มได้เลย ผมบอกผมรู้แล้วมันต้องเล่นยังไงที่เนี่ยอะผมบอกเลยว่ามันต้องเล่นยังไง มันต้องตีตรงไม่ดึงเว้ย
หรือข้างๆก็ฟรี
ตีตรงปั๊มเพนมีตัว
นี้
นี่
มาลูกนี้
มา
มันแยกนะมันแยกนะ
มันเยี่ยว
มันแยกมันแยกมันแยกมัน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 อยู่ลูกนี้ด้วย
มึงก็ลงไปปล่อยมันมึงก็ลงไปปล่อยมันลูกนั้นได้ดิ
อ้าวแล้วลูกนู้นยังไงอ่ะลูกมือ
มันจะมันจะลงมาป่วนเนี่ย
ไอ้เหี้ยถ้ามึงขับรถงี้นะเดี๋ยวกูแจ้งด้วยไอ้สัตว์
แว่ลูกไหนแว่
ไอ้เหี้ย
เปิดประตูรถมันจะขึ้นแล้ว
กูขับรถชนไปเนี่ยกูขับรถชนไปเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงไม่ขับชนคนทำเลยอ่ะเหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งฉุนว่ะไอ้ตัดพอชนะไอ้ดอกแล้วกูอยากเล่นกับแม่งว่ะตอนเนี้ยตอนไหนก็ได้
มันมันชอบสไลด์คนทำมันชอบสไลด์คนทำเว้ยไอยูเค
โอ้สายคนทำไม่ได้เออน้องเฮ้ย
แล้ว
เดือดวะมันเดือดว่ะ
เหี้ยยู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 คูเอเลย
โหลมีขยับมันป่ะพี่ข้างนี่เนี่ยเต็มเลยเนี่ย
เอออยากมันอยากมันเสร็จแล้วเนี่ย
มาดิมาดิแต่เขาซ่อมมานะ
ไม่แทงเลย
ไม่น่าทันเปล่าวะ
ไม่น่าทันว่ะเบิร์ดแล้วก็อยู่อ่ะ
มีคนลงมีคนลงให้แล้วมีคนลงให้แล้วแต่จะถึง
เออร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 อ
รอดูก่อนรอดูก่อน
รอเซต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 
แล้วเหรอพี่
เฮ้ยมีคนถึงตัวเก็บถึงตัวเก็บแล้วมันแคนแล้วมันแคนแล้ว
เชียต้องโชว์ฟอร์มลูกนี้เลยเหรอวะมา
พี่บังไปแล้วเหรอพี่บัง
ไอพี่พี่พี่มากับตัวแล้วพี่มากับตัวแล้วคือบอกเขาสิ
หมดแล้วนะพี่
เราโดนลุมอ่ะ
ลงไหมลงลงลง
ใครยังไม่มาปะไม่ชนชนออกข้างๆได้ไม่ต้องเข้ารูนั้นอย่างเดียวก็ได้ชนรั้วได้เนี่ย
มามารับเลยรับเลยรับเลยอย่ามันไม่ได้ไม่ถอยขึ้นไปรับหน่อย
กำลังไปเติมอีกหนึ่งพี่
เฮ้ยกูโดนหมายใครหมายเพื่อนอีกแล้วปะคุณดูคุณดูใช่ไหมครับผมโดนไม้เพื่อนใช่ไหมครับบอกผมทีโอ้โหโหดูดิโหมันหมดนะเนี่ยมันหมดนะเนี่ยผมโดนไม้เพื่อนใช่ไหมครับเมื่อกี้ผมตอบผมทีเพื่อนทำไมชอบตีกูวะไอ้เหี้ยกูมั่นใจยังไงก็ไม่ใช่ไม้มันอะเมื่อกี้อะหัวไม่ได้แข็งเว้ยกูโดนไม้เพื่อนเว้ยคุณดูอะกูพูดตรงๆกูโดนไม้เพื่อนจริงๆนะเว้ย
ตายพี่เดียวตาย
อ้าวมึงยืนตรงศพกูแอคเลยปะ
ไปเล่นคืนแล้วคืนแล้วจุ๊บเพื่อนหน่อย
มึงยืนแอคเลยปะ มึงยืนเอาช็อตเลยปะ
ตอนนี้พี่
ยัดเลยยัดเลย
สวย
มึงจะมีน้ำใจปะไอ้อยู่ควย อ้าวควยมันเล่นไม่อุ้มเข้าวงตอนมันตายกูยังอุ้มมันเข้าวงเลยนะ อ้าวได้หนึ่งแผลสัตว์ พี่บัง พี่บัง อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยเออมีน้ำใจหน่อยเออ รักแกรักแกรักแก
เรียกคนเท่ามาโดน
ผมเพิ่งมาเองพี่เอาใหม่เอาใหม่ลุกหน้าลุกหน้า
เอ้ยกูเมื่อกี้กูโดนเพื่อนปะหรือว่ามันตีกูวะ จำไปกันไม่ได้อีก รักแกไง ไม่มีใคร
ตามไหมเนี่ย
รถตีไปด้วย
ไอ้ตู้
อ่าปิดลมปิดบัง
อีกรูปหนึ่งนะอีกรูปหนึ่งไปรอ
มัน มันตีแล้วมันยืนควักวิ่งยืนทำไมวะ
กินเหมือนผมเลยพูดคำเดียวกันเดะเลยตอนผมตายอ่ะ
สุสานหรือน้ำตาเลย
ไอ้เชี่ยมันยืนมันยืนตรงศพเราทำไมวะพี่แอคเลยอ่ะเยส
โอ้แพ้อะไรวะพวกเราแพ้เกือบสิบลูกมันแพ้ลูกเดียวมันจะดีแล้ว ฉุด ปากเปิดไปถั่วปากอ้าเลยสัตว์
รู้สึกคนนกเธอน่ะดูแพง I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้อง calling this band มันทำซิลก็แพลนแต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียที่ฟรีวันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่เธอต้องรู้สึกแฮปปี้